สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรารายการอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ต
ครับผม
EP 66 ครับ
66แล้วใกล้ร้อยเกินครึ่งร้อยแล้ว
เกินครึ่งร้อยมาแล้ว
นะฮะ
<laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราจะข้ามประเทศนะไปอยู่ที่เกาะนะฮะ เป็นประเทศที่มีหลายประเทศที่อยู่ในเกาะนี้ก็มีทั้งอังกฤษเวลส์สกอตแลนด์นะฮะ แต่เราก็จะเที่ยวที่อังกฤษกันนะครับ
ฮะอังกฤษเนี่ย ถ้าเกิดถามเขาว่าเขาเป็นยุโรปไหมเขาไม่เป็นนะเขามีความภูมิใจ
อืม ครับ
นะฮะไอเราก็เคยได้ยินเรื่องของไอ้ Brexit อะไรพวกนั้นเนื้อวุ่นวาย
แยกตัวออกมาจากสหภาพยุโรปด้วย
นะฮะ ถ้าเกิดเราพูดคำว่าอังกฤษเนี่ยมันแปลจากคำว่า England
ครับ
จริงๆคนอังกฤษเนี่ยก็คือตอนใต้ท่านั้น England นี่คืออยู่ตอนใต้
อืม ครับ
แล้วเวลช์เนี่ยอยู่ในด้านซ้ายเวลส์นะฮะถ้าเป็นคนเวลช์แล้วก็ข้างเหนือก็เป็นสกอตแลนด์
ครับ ใช่
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยแล้วรวมไอร์แลนด์ซึ่งไอร์แลนด์เหนือเท่านั้น
ฮะ เล่นในไหนคนเดียว
ก็รวมแล้วเป็น UK United Kingdom
ครับ สหราชอาณาจักร
ใช่ เพราะนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยก็เอากันตรงๆอ่ะพวกอังกฤษเนี่ยเป็นคนที่
ครับ
tough ที่สุด
อืมครับ
มันเลยครองบุกไปหมดเลยนะฮะ
ครับ อืม
เพราะนั้นก็มีเรื่องราวยาวนานเนาะแล้วก็โดยเฉพาะเป็นเมืองที่ โดยเฉพาะ London เนี่ยเป็นเมืองที่ผมคุ้นเคยมากนะครับเคยอยู่ตอนเหนือ
อืม
4 ปีนะครับในสายสถานที่ที่เล่าให้ฟังเนี่ย
อืม ครับ
เข้ามาเป็นร้อยๆครั้งนะร้อยๆจริงๆนะไม่ได้โม้
อืม
เพราะว่ามันอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่มี museum ฟรี
โอ้โห อันนี้เป็นเสน่ห์มากๆเลยนะอาจารย์ใช่
ถูกต้องเพราะนั้นคนที่อยากจะเรียนโดยเฉพาะ London นะฮะศึกษาเรื่องศิลปวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้เหมาะที่สุดเลยนะครับ
ใช่
เข้ากี่ ลูก
historical art ของเขานี่ถือว่านะน่าสนใจหลายหลายแห่งมาก
ใช่ฮะนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเราคุยกันเนาะเชื่อว่าอาร์ตก็เคยไปมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
ไม่ได้เพียงแค่ศิลปะ visual art อย่างเดียว music อะไรต่างเทศกาล
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ
อืม
ในซีรีส์นี้
ผมว่า London มันมีเสน่ห์มากนะฮะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันอาจจะแยกตัวออกมาจากในกลุ่มยุโรปออกมา แต่ว่าคือคนก็ยังเดินทางไปอยู่ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ามีสิ่งน่าสนใจเยอะมากแล้ว
ประวัติศาสตร์ยาวนานแล้วก็อังกฤษเนี่ยก็อย่างที่เคยเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจ
อืมครับ ครับ
นึกออกไหมฮะเพราะว่ามันหลักๆก็คือมันผลิตเหล็กก่อน
ใช่ ครับ
ผลิตเหล็กได้ก็ผลิตอาวุธได้ ผลิตอาวุธได้ก็ผลิตเรือกลไฟได้
อืม ครับ
ผลิตเทคโนโลยีได้ เพราะฉะนั้นก่อนใครเขาเพื่อนเลยมันถึงประเทศเท่าเรา ผมเคยพูดประจำว่าประเทศเท่าเรา
อืม
หนาวกว่าเราลำบากกว่าเรา
ครับ
นะคนน้อยกว่าเรา แต่ทำไมต้องไปเรียนภาษาอังกฤษนี่เป็นภาษาที่ปวดหัวมากเนาะ
อืม
30% ออกเสียงไม่เหมือนที่เขียน เช่นคำว่าอะไรบ้างเลสเตอร์
ใช่ อ่า
เลเชสเตอร์ไม่ได้นะ
อ่าใช่
มีอะไรคำมามีเบคแฮมนี่เขาไม่มีนะชื่อเบคแฮมแต่เขาเบคเคิม
อ่า อ่า
นะฮะเป็นต้นตัว S ตัวเป็นตัวที่ weak
เหมือน water ก็แบบ water อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
จริงๆตัวชีชัดกว่าที่อาร์ตออกมาเนี่ยเป็นสำเนียงเขาเรียกว่า
อ่า
คอกเน่ใต้ๆ
<laughs> ทางใต้จะออกเป็นแนวแนวนี้ใช่ไหมอาจารย์อ่า
มี ใช่มันก็จะแต่ว่าคนที่ educate อย่างเช่น BBC accent เนี่ยก็จะชัด
อืม
water ชัดเจน
อืมแต่มันก็หลายหลายสำเนียงเหมือนกันเนาะอาจารย์นะครับ
นะครับ ก็จะมีสำเนียงกลางที่เพราะฮะประมาณกลางๆแล้วก็ใต้ๆ
ครับ
ประมาณแถว London นะครับเอาละ ก็ London มีอะไรบ้างนะครับก็ อย่างที่บอกนะฮะไอ้ รูปแรกเลยที่ให้ดูก็คือโบสถ์เซนต์พอลเนาะ
อืมครับ
ก็เป็นโบสถ์ที่ สร้างในประมาณศตวรรษที่ 18 นะครับแต่จะจำไว้นะคนอังกฤษเนี่ย
ครับ อืม
จะมี C อยู่ 2-3 ตัว
ครับ
1 เป็นคนที่ critical
อืม
2 เป็นคนที่ conservative ดูเหมือนขัดแย้งกันเนาะ
อืม ครับ
critical แต่ conservative นึกออกไหมช่างโต้เถียงพอไปนั่งผับก็จะคุยกันเรื่องซีเรียสอะไรต่างๆนะฮะดูเด็ดเผ็ดมันทั้งในห้องเรียนเราเรียนใหม่ๆนี่เรางงเลยเอ๊ะ
อืม อืมครับ อืม
ทำไมครูเถียงนักเรียนกันระเบิดอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นความเป็น
อ่า
conservative คราวนี้ก็หลายเรื่องเหลือเกิน
อืม
ไม่รู้อาร์ตเคยเจอไหมก๊อกน้ำสองก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นอาร์ตต้องน้ำร้อนน้ำเย็นก่อนแล้วไปลองน้ำร้อน
อ
ตอืนที่ไปเป็นนักเรียนแล้วยังแยกเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยโบราณมากเลยนะฮะ
มอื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 ม ใช่ใช่
ก็อาจจะเป็นบ้านที่สร้างเก่า
ครับ
เหมือนกันฮะรูปแบบในศตวรรษที่ 18 นะฮะอันนี้เอาโดมมาให้ดูนะครับอาจจะมีรูปอื่นเพิ่มให้ดูด้วย
อืม
ก็ยังเป็น influence ของ Neoclassic มากเลยนะครับจริงๆจริงๆแล้วก็ Neoclassic ในยุโรปก็เกิดประมาณ แถวนโปเลียนหลังจากนี้หน่อยหนึ่งแต่ว่าก็
ครับที่19 20
ใช่ใช่อันนี้ก็จริงๆแล้วโทษทีไม่ใช่
ครับ
Neoclassic ทีเดียวเป็น influence ของเรเนซองส์ไหลมาสู่ในช่วงบาโรกนะฮะ
ครับ
ยังมีโดมแล้วก็มีเสากรีกอะไรเงี้ยนะฮะก็ถือว่าเป็น masterpiece อันหนึ่งนะฮะของ ของอังกฤษนะครับแล้วก็มีรูปที่สำคัญซึ่งวันหลังจะเล่าให้ฟังต่อนะครับ
ครับ อืมครับ
ที่เราต้องไปเยี่ยมเนาะ
ฮะ
แล้วอะไรครับที่นี่ Westminster Abbey นะครับ
มินเตอร์ ฮะ ครับ
อันนี้ก็เป็นที่ที่ ถือว่าเป็นโบสถ์ที่สำคัญ
ครับ
นะฮะ
อืม
จัดพิธีแต่งงานพิธีอะไรที่สำคัญของคนสำคัญเนาะ
อืม ครับ
โบสถ์ไฮโซว่างั้นนะฮะแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ติดเซนต์เจมส์พาร์ค
ครับ
นะฮะซึ่งพี่ไปขึ้นรถไฟแถวนั้นประจำสมัยเรียนไปโบสถ์อยู่แถวนั้นพอดีนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นโบสถ์ที่ก็เก่านะฮะ เรารู้ที่ประวัติศาสตร์อังกฤษเนี่ย มันแยกจากคาทอลิกช่วงเฮนรี่ the Eighth
ครับ
นะฮะเรื่องนั้นก็เล่ากันยาวเลยนะฮะถ้าคุยกันคุยกันหลายชั่วโมงเลย
อืม ครับ
เราคงจำแอนโบลีน
ฮะ
เราคงจำอลิซาเบธที่หนึ่งนะครับซึ่งแม่อลิซาเบธที่หนึ่งนี่ก็ถูกฆ่านะ
ฮะ อืม อืมอืมอืมครับ
ฮะ โดนข้อหามีชู้อะไรเงี้ยฆ่าเมียตัวเองแล้วก็
ครับ
เฮนรี่ the Eighth เอาสั้นๆเลยก็แยกตัวเองจากคาทอลิก
อืม
ก็เพื่อจะแต่งงานใหม่
ครับ
อะไรเพศนี้แล้วก็ยิ่งมีเหตุผลทาง political หลายเรื่องเลยนะฮะ
ซึ่งช่วงนั้นก็เขาเรียกว่าราชวงศ์ทิวดอร์
ใช่ใช่นะครับ
เป็นช่วงที่เรียกว่าประวัติศาสตร์อังกฤษแบบ มันอันดับต้นๆในยุคนั้นเลยนะ <laughs> นะฮะ
วุ่นวายมากนะครับวุ่นวายก็เป็นคนเก่งอะยอมรับแต่ก็โอ้ทำหลายเรื่องที่มันนะ
อ่า ฮะ
แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็น head ของทางด้านศาสนาด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็เวสต์มินสเตอร์ก็มีเรื่องราวเยอะมากมายก็เป็นที่หนึ่งที่คนจะต้องไปที่ไหนครับ
ครับ อ่า
House
House of
of Parliament ใช่นะฮะ
Parliament อืม ครับ
อย่างที่บอกภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ tricky นะครับถ้าเราอ่านกันตามตัวอักษรเราอ่าน
อืมครับ
Parliament
อืมครับ
ถูกไหม แต่ว่ามันต้องอ่านว่า Parliament
Parliament
Parliament House of Parliament นะฮะ
อืม
ก็เราก็จะเห็นเหมือนกันอันนี้ก็สร้างนะฮะศตวรรษที่ 19 แล้วนะครับ
อืม
late ถ้าจะไม่ผิดคือ late 18 ก็น่าจะเป็น 19 แล้วก็ยังอาร์ตดูสิเห็นไหม
ครับ
ก็ไม่มีก็ยังเอาไอ้เขาเรียก neo-Gothic เอาอะไรที่ยังดูแล้วรูปแบบเดิมๆมา
ครับ
นี่แหละอังกฤษจะเป็นอย่างนี้ไม่หวือหวาเหมือนปารีส
อืม
ขณะที่ปารีสเนี่ยหลังตัดคอพระเจ้าหลุยส์ต้องคิดอย่างนี้
ครับ
มันจะเลยมีการเปลี่ยนแปลงมหาศาลหลังช่วงหลังปฏิรูปฝรั่งเศสเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนแม้กระทั่งวัน 7 วันเป็น 10 วันห้ามคนเข้าโบสถ์เปลี่ยนปฏิทินไม่เอาปฏิทินตามไบเบิลอะไรนึกออกไหมฮะ
ครับ
อังกฤษก็ยัง conservative อยู่นะฮะ
ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมาถ่ายรูปกับหอนาฬิกาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่คือบิ๊กเบนเนาะ
บิ๊กเบน ใช่ถูกต้อง
ก็อยู่ริมแม่น้ำเทมส์ซึ่งบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากใช่คนก็ชอบไปเดิน
ซึ่งแน่นอนเราก็ต้องไปท่องเที่ยวที่นี่กันด้วยอยู่แล้วเนาะ
ฮะก็ต้องไป sightseeing ดูนะครับ
ครับ
แล้วก็อันต่อไปรูปอะไรเอ่ยอาร์ต
ก็เป็นจัตุรัส ทราฟาเกล
Trafalgar Square นะครับ
อ่า ซึ่ง
at Trafalgar Square เนี่ยก็จะเป็นที่ที่หนึ่งที่โปรแกรมเราก็จะต้องไปเยอะเลยตรงนั้นมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ แน่นอนที่สุดเลยมันมีเป็น National Gallery
อ่า
ที่แบบถือว่าเป็น
ใช่
the best เลยสำหรับคนที่ชอบงานศิลปะตั้งแต่ยุค เรเนซองส์เป็นต้นมา
ฮะใช่ใช่แล้วก็มีเดี๋ยววันนี้เราจะคุยให้ฟังนะฮะ National Gallery เนี่ยนะฮะ
นะครับ ครับ อืม
แล้วก็ใช่แล้วก็จนกระทั่งถึงเวนเกิ้งแวนโกะก็มีนะเป็นแกลเลอรี่ที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
นะฮะ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยแล้วก็เป็นเหมือนเป็นบ้านที่สองผมคุยได้เลยว่าผมเนี่ยก็เคยชอบเล่าขำๆตลอดว่าเราไปเข้าห้องน้ำที่นั่นนะฮะค
อืมุ
ณไปเข้าตรงนั้นมันจะมีหลายอย่างมี Piccadilly Circus นะ
อ่าครับ
แล้วต้องเลยเข้าไปนิดนึงเราวางไว้แล้วว่ามื้อเที่ยงเนี่ยจะต้องไป มื้อเย็นของวันนั้นเนี่ยจะต้องเป็นวันที่เราจะไปดู Phantom of the Opera
อืม
เพราะตรงนี้เดินไปถึงไชน่าทาวน์แล้วต้องติดกับไชน่าทาวน์ก็คือพวก
อืมครับ
theater
โอ้โห
นะฮะคือเป็นแหล่งรวมแบบทุกอย่างนะครับ
น่าสนใจมาก ครับ
อันนี้ looking forward มาจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่พี่อยู่อังกฤษเนี่ยนะไปล่าสุดเนี่ยพี่กินเป็ดย่างทุกมื้อเลย
อืม
กินป่ะเป็ดย่างอังกฤษ
มันอาหารจีนที่นั่นมันเป็นสไตล์กวางตุ้งที่คนไทยโปรดในรสชาติแบบนี้มาก
อร่อยมากหมูกรอบอะไรอร่อยมากนะฮะเหมือนกับคุณไปสิงคโปร์แล้วต้องไปกินข้าวมันไก่อ่ะ
อ่าใช่ถูกปาก ถูกปากถูกปาก
คือทุกเจ้าอร่อยหมด
มันเป็นจีนที่ถูกปากคนไทยเรามากๆที่ London นะครับ
ไม่จำเป็นต้อง Four Seasons ใช่ ใช่
อืม
และอี Four Seasons หลายคนได้เคยได้ยินนะ Four Seasons นะแม้คนไม่เคยไป
ฮะ
เดี๋ยวนี้มันเปิดทั่วเลย
ใช่ใช่
มีหลายสาขามากขายดีจัด
ใช่นะฮะ
นะฮะต้องไปเข้าคิวนะครับ
อืม ครับโอเค
แล้วก็สัญลักษณ์อังกฤษอีกอันหนึ่งก็คือ
ก็ รถประจำทาง
<laughs> สีแดง
อ่า
แล้วก็อีกรูปหนึ่งไม่ได้เอามาเดี๋ยวอาร์ตจะหามาให้ก็คือรูปแท็กซี่อาร์ตก็เห็นใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ที่เขาเรียกว่า cab
ใช่ใช่นึกออกครับ
นึกออกไหมเป็นแท็กซี่ดำทำไมรู้ไหมมันนั่งสบาย เพราะว่า
อืม
หลังคามันสูงมันออกแบบมา
ครับ อืม
รูปฟอร์มนี้ตลอดเพราะนั้นก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของ London และ โอ้
ก็ตู้โทรศัพท์
อ้าวนี่ไง
ใช่
<laughs> นี่ผมยังนึกไม่ออกเลยไปซื้อที่ไหนมาเนี่ยจำไม่ได้ดีเลยมาวางไอ้กัน
<laughs> อ่า ใช่ ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งฮะที่เวลาคนมาที่
ไมโครโฟน
London ก็มักจะนิยมแบบมาถ่ายรูปเป็น prop นิดนึงนะฮะ
แล้วเราก็อย่างที่บอกโปรแกรมที่จะต้องพาไปนะครับPhantom of the Opera
อืม
อันนี้คือทุกคนรู้จัก
ครับ
บังคับเลยอยู่ในค่าทัวร์เลยต้องไป เสียดายเพราะเขาจะมาเมืองไทยแต่ผมบอกเลยไม่ได้ดูถูกนะ
<laughs> ครับ
ไอ้ของเดิมของที่มันคือมันไอ้ theater เนี่ย มันคือโรงละครคือเมื่อก่อนเด็กๆเราไม่เข้าใจดูแม่พี่เนี่ยไปเข้าใจว่า
ครับ อืม
theater เนี่ยต่างจาก cinema เนี่ย
อ่า
ตอนไปอังกฤษเนี่ยแหละ
อ่า
คือมันอลังมากอาร์ตคงเคยเห็นที่มันฉากเฉิกมันเลื่อนเพราะนั้นเวลาเขาสร้างทีเขาสร้างเป็น10
อ่าฮะเข้าใจ ใช่
ปี
ครับ
เพราะนั้นต้องยอมรับว่าไอ้น็อกดาวน์ที่บินมาเมืองไทยเนี่ยสู้ไม่ได้ต้องยอมรับจริงๆเพราะเขาต้องขนได้ไอ้นั่นเลื่อนเข้าเลื่อนออกแล้วเราจะ
อืม ครับ
มันโอ้โหชันมากเลยนะครับโอ้โหแบบ steep สุดๆเลยแล้วก็ฉากเนี่ยต้องออกแบบดีมากคือมัน
อืม ครับ
เวทีไม่ใหญ่แต่มันเลื่อนเข้าเลื่อนออก
อืม
เอาเงี้ยมหัศจรรย์มากแล้วก็ส่วนใหญ่มันจะแสดง theater มันจะมีชื่ออย่างเช่น Her Majesty
ครับ
นะฮะก็อยู่ตรงนั้นแหละใกล้ๆกันนะเดิน10 นาทีถึงอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ Phantom เนาะต้องไปดูฮะอันนี้บังคับดูเลย
ครับ อ่าฮะ
นะครับทุกคนชอบแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมจะรอโปรแกรมออก
อืม
ก็คือ Festival Concert ที่ใหญ่มากเป็นคลาสสิกนะครับ
ครับ
มีทุก summer แล้วเราโชคดีมากจังหวะที่เราจบทริปเนี่ยประมาณ 11-12 มันมีประมาณตั้งแต่กลาง
อืม
July อาร์ตจนถึงกลาง
ครับ
September
ครับ
และมันชื่อว่า Proms เอาสั้นๆก็คือเป็น ไอ้ hall นี้เขาเรียก Albert Hall Albert นี่คือ
อืม
Prince Albert
ครับ
สามพระสวามีของ Queen Victoria
ครับ
สร้างเป็นที่ระลึก แล้วเป็น hall โบราณเสียงไม่ดีแล้วฮะ แต่มันเป็น hall ที่ตั้งแต่สมัยแรก conductor ที่ Henry Wood เนี่ยบอกว่าอย่าให้คนที่ท้องถนนเนี่ยไม่มีเงินสามารถจะดูคอนเสิร์ตได้ ก็เอาเก้าอี้ตรงกลางออกแล้วมีตั๋วยืน
ครับ อืมอืม
แล้วโอ้โหในอดีตสมัยเรียนเนี่ยนะครับ วงดังๆจากทั่วโลกมาหมดเลย เพราะรัฐบาล
อืม
subsidize
ครับ
หลังๆก็ถูกตัดงบเหลือแต่ London แต่ก็ดี
<chuckles>
แต่ว่าโปรแกรมเราเนี่ยจะไปจบวันที่ 11 12 พอดีและพร้อมมันจบ
ครับ
10 12 13 ดังนั้นเนี่ยไอ้โปรแกรมท้ายเนี่ยสุดๆเพราะนั้นผืมคาดหวังว่าเราอาจจะได้ดู
อืม อ ม
Symphony Number 9 ของ
อืมครับ
บีโธเฟนหรืออะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
จะเป็นโปรแกรมที่ดี เพราะนั้นก็ จะอันนี้เป็น extra นะฮะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเราได้นี่บรรยากาศพร้อมที่เข้าไปดูกันนะครับ
อืมโหยิ่งใหญ่นะ
ตั๋ว 2,000 นี่ถือว่าใช้ได้แล้วไปนั่งบน box แล้วนะครับ
ครับครับ
ก็อยากจะพาจะมีโอกาสนะฮะ พาไปดูนะฮะ โดยเฉพาะในรูปนี้ใส่
อืม
conductor คนหนึ่งที่ชอบมากชื่อไซมอนรัตเทิล
อืม
ก็คาดหวังอีกอธิษฐานอีกให้เขามาวันที่เราได้ดู
โอเค
นะครับ
ครับโอเค
นะฮะ โอเคเพราะนั้นก็คร่าวๆนะครับ London นะฮะใครยังไม่เคยไปต้องไปใครยังไม่อยากจะไปแล้วอยากจะไปเจาะลึกกับเรา
ครับ ฮะ
จะอยู่ช่วงต้นเดือน กันยายน
กันยายนอืมครับ
นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ